หลังจากความสำเร็จของโครงการอพอลโลที่ส่งมนุษย์ไปลงดวงจันทร์รวมถึง 12 คน ก็เป็นเวลานานกว่า 50 ปีแล้วนะครับ ที่ไม่มีใครเดินทางกลับไปอีกเลย จนกระทั่งการมาของภารกิจ Artemis 2 ที่ NASA เตรียมส่ง4นักบินอวกาศ ออกเดินทางกลับไปสู่ดวงจันทร์อีกครั้ง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการส่งมนุษย์กลับไปลงเดินบนพื้นผิวของดวงจันทร์ ตามด้วยการเดินทางมุ่งหน้าสู่ดาวอังคารในอนาคตข้างหน้า และเนื่องจากภารกิจ Artemis 2 มีกำหนดออกเดินทางจากโลกของเราอย่างเร็วที่สุดในช่วงปลายปี 2024 ดังนั้นในวันนี้นะครับ เรามาทำความรู้จักรายละเอียดที่น่าสนใจของตัวภารกิจดังกล่าว และไขข้อสงสัยกันครับ ว่าทำไม NASA ถึงยังไม่ส่งใครกลับไปดวงจันทร์ในช่วงเวลามากกว่า 50 ปีที่ผ่านมาเลย อาร์ทีมิส 2 ถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Artemis ของ NASA ที่มีเป้าหมายสำคัญนะครับ คือการส่งมนุษย์กลับไปลงดวงจันทร์ ด้วยเหตุผลด้านการศึกษาวิจัย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ บนบริวารธรรมชาติหนึ่งเดียวของโลก รวมทั้งก็เป็นรากฐานที่สำคัญของโครงการไปสำรวจดาวอังคารในอนาคตนะครับ โดยโครงการ Artemis เนี่ยได้รับการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในปีคศ 2019 โดยมีรากฐานมาจากโครงการ Constellation ที่มีการเสนอขึ้นมาตั้งแต่ปี 2004 นะครับก่อนจะถูกยกเลิกไปในเวลา 6 ปีให้หลัง เนื่องจากเหตุผลเรื่องของงบประมาณที่ได้รับไม่เพียงพอจากรัฐบาลนะฮะ ซึ่งเรื่องของงบประมาณเนี่ยแทบจะเป็นเรื่องปกติกับภารกิจของ NASA เลยนะครับ ที่หลายโครงการเนี่ยไปไม่ถึงฝั่งฝัน เนื่องมาจากว่าเรื่องของงบเรื่องของการได้รับทุนสนับสนุนที่ไม่มากเพียงพอ และการต้องจัดสรรงบประมาณไปกับภารกิจต่างๆ ตามเป้าหมายตามความสำคัญของรัฐบาลนั้นๆ โดยสำหรับภารกิจ Artemis เนี่ยได้ถูกตั้งชื่อตามเทพปกรณัมของกรีกนะฮะ ผู้เป็นเทพฝาแฝดกับเทพอพอลโล อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าอพอลโลเนี่ยเป็นชื่อของโครงการสำรวจดวงจันทร์ครั้งแรกของมนุษยชาตินั่นเอง โดยรายละเอียดทั้งหมดของโครงการอาร์เทมิสนะครับจะมีทั้งในส่วนของการส่งยานแบบไร้มนุษย์ เดินทางไปสำรวจดวงจันทร์ และภารกิจแบบมีนักบินอวกาศเดินทางไปด้วย โดยสิ่งสำคัญที่เราเห็นได้จากโครงการอาร์เทมิสนะครับคือเรื่องของความร่วมมือจากนานาประเทศ เนื่องจากว่ารอบนี้จะไม่ได้มีเพียงแค่รัฐบาลของสหรัฐแค่ประเทศเดียวแล้วนะครับ มีการร่วมมือกับทั้งยุโรป แคนาดา ญี่ปุ่น และอีกหลาย ๆ ประเทศจากทั่วโลกด้วยกัน รวมถึงบริษัทเอกชนนะครับ ที่ต่างก็เข้ามามีบทบาทสำคัญ ในการได้รับสัญญาในการผลิตตัวยานต่างๆ เพื่อส่งนักบินอวกาศ เพื่อส่งยานสำรวจรุ่นต่างๆนะครับ เดินทางไปลงดวงจันทร์ และอาจจะรวมถึงภารกิจไปดาวอังคารในอนาคตข้างหน้าอีกด้วย ซึ่งจากจุดนี้นะครับ ถึงแม้ว่าอาร์ทิมิสจะเป็นภารกิจการไปสำรวจดวงจันทร์เหมือนกับโครงการอพอลโล แต่เรื่องของรายละเอียดความซับซ้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างสถานีอวกาศรอบดวงจันทร์อย่าง Lunar Gateway หรือโครงการของบริษัทเอกชน และการเข้ามามีส่วนร่วมของด้านเศรษฐกิจอวกาศ การลงนามใน Artemis Accord ที่มีหลาย ๆ ประเทศนะครับ ไปลงนามไปเซ็นสัญญาความร่วมมือกันแล้วทำให้ภารกิจในครั้งนี้นะครับ มีความซับซ้อนกว่าสมัยของโครงการอพอลโลอย่างเห็นได้ชัดเลย หากหลายคนจำกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้ NASA เพิ่งส่งภารกิจ Artemis 1 เดินทางไปเข้าสู่วงโคจรรอบดวงจันทร์ มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน คศ 2022 ซึ่งนั่นถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ยานโอไรออน ซึ่งเป็นส่วนยานอวกาศที่นักบินอวกาศจะโดยสารไปด้วย กับจรวด SLS หรือ Space Launch System ได้ขึ้นบินพร้อมกัน และยังมีการทดสอบระบบต่างๆ ที่จำเป็นนะครับ ในสภาพแวดล้อม การเดินทางสู่อวกาศลึกจริง ๆ เป็นครั้งแรก หลังจากที่ Artemis 1 ได้ประสบความสำเร็จในการอยู่ในอวกาศลึกเป็นเวลายาวนานกว่า 25 วัน เดินทางเข้าสู่วงโคจรรอบดวงจันทร์ และทดสอบระบบเรื่องความปลอดภัยด้านต่างๆ ไปแล้วนะครับทำให้ในเดือนเมษายนของปี 2023 NASA ได้ประกาศชื่อของ 4 นักบินอวกาศ ที่จะร่วมเดินทางไปดวงจันทร์กับภารกิจ Artemis 2 ซึ่งมีกำหนดออกเดินทางจากโลกของเรานะครับ อย่างเร็วที่สุดคือเดือนพฤศจิกายน คศ 2024 ลูกเรือทั้ง 4 ของภารกิจนี้นะครับ ประกอบด้วยรีดไวส์แมนผู้บัญชาการวัย 48 ปี ที่จะรับตำแหน่งผู้บัญชาการภารกิจไปดวงจันทร์เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ต่อจากจีนเฟอร์แนนผู้บัญชาการของ apollo 7 เมื่อปี คศ 1972 คนถัดมาครับคือวิกเตอร์โกรเวอร์นักบินวัย 47 ปี ที่จะถือเป็นชาวแอฟริกันอเมริกันคนแรกนะครับที่ได้เดินทางไปดวงจันทร์ โดยเจ้าตัวเนี่ยเป็นชาวแอฟริกันอเมริกันคนแรกนะครับที่เป็นลูกเรือประจำการระยะยาวบนสถานีอวกาศนานาชาติกับภารกิจคริว 1 เมื่อปี คศ 2021 ที่ผ่านมา ลูกเรือคนที่ 3 นะครับคือคุณคริสติน่าคุช วิศวกรวัย 44 ปี ผู้เป็นสุภาพสตรีคนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่จะได้เดินทางไปสู่ดวงจันทร์ โดยเจ้าตัวเป็นเจ้าของสถิติการอยู่ในอวกาศต่อเนื่องยาวนานที่สุดของนักบินอวกาศหญิงนะครับด้วยระยะเวลายาวนานกว่า 328 วัน บนสถานีอวกาศนานาชาติ ตั้งแต่เดือนมีนาคม คศ 2019 มาจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ คศ 2020 ที่ผ่านมา และลูกเรือคนสุดท้ายนะครับคือคุณเจเรมี่ เฮนเซนผู้เชี่ยวชาญภารกิจชาวแคนาดาวัย 47 ปี ซึ่งนี่ถือเป็นเที่ยวบินแรกของเจ้าตัว และจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของแคนาดาเลยนะครับที่จะมีนักบินอวกาศเดินทางไปถึงดวงจันทร์ และทำให้แคนาดาเป็นประเทศที่ 2 เท่านั้นนะครับที่มีนักบินอวกาศที่มีมนุษย์เดินทางไปถึงดวงจันทร์ได้สำเร็จอีกด้วย โดยในตอนนี้ครับนักบินอวกาศทั้ง 4 กำลังอยู่ระหว่างการฝึกซ้อมและเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ ซึ่งนี่นะครับคือรายละเอียดแบบคร่าวๆ ของสิ่งที่เกิดขึ้นกับการเดินทางไปดวงจันทร์ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้กันนะฮะ เริ่มตั้งแต่วันปล่อยยานเลยนักบินอวกาศทั้ง 4 จะขึ้นนั่งบนยานโอไรออนนะครับซึ่งประกอบด้วยส่วนยานบังคับการที่ผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin และยานบริการนะฮะที่มาจากฝั่งยุโรปอย่างบริษัท Airbus นั่นเอง โดยตัวยานโอไรออนเนี่ยจะติดตั้งอยู่เหนือจรวด SLS หรือ Space Launch System Version Block 1 ที่มีความสามารถในการขนส่ง payload น้ำหนักรวมมากกว่า 27 ตัน เดินทางไปถึงดวงจันทร์ได้ โดยอาร์ทีมิส 2 นะครับจะทะยานขึ้นจากฐานปล่อย 39B ที่ศูนย์อวกาศเคนเนดี และใช้เวลารวมประมาณ 8 นาที เพื่อเดินทางเข้าสู่วงโคจรรอบโลกของเรา เมื่อภารกิจ Artemis 2 เดินทางเข้าสู่วงโคจรแล้วนะครับ ยานโอไรออนกับจรวดส่วนบนที่มีชื่อว่า Interim Cryogenic Propulsion Stage หรือ ICPS จะโคจรรอบโลกของเราทั้งสิ้น 2 ครั้งด้วยกัน โดยวงโคจรแรกนะครับจะใช้เวลาประมาณ 90 นาที ก่อนที่ตัว ICPS เนี่ยจะเดินเครื่องยนต์เพื่อยกระดับวงโคจรเข้าสู่ High Earth Orbit นะฮะ โดยจะมีจุดไกลโลกที่สุดด้วยระยะห่างมากถึง 74,000 กิโลเมตรด้วยกัน เทียบให้เห็นภาพครับ สถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยโคจรอยู่สูงจากโลกของเราแค่ประมาณ 400 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นี่ทำให้ภารกิจ Artemis 2 จะเดินทางไปไกลจากโลกของเรามากที่สุด มากกว่าทุกภารกิจที่โคจรรอบโลกเคยไปมาก่อน และวงโคจรที่2เนี่ยครับจะใช้เวลารวมในการโคจรรอบโลกของเราเนี่ยประมาณ 23.5 ชั่วโมงด้วยกัน หลังจากเข้าสู่วงโคจรแบบ High Earth Orbit แล้วนะครับจรวดส่วน ICPS เนี่ยจะแยกตัวออกจากยานโอไรออน และก่อนที่มันจะถูกทิ้งไปนะครับ นักบินอวกาศของภารกิจ Artemis 2 เนี่ยจะได้ลองบังคับยานโอไรออนแบบ manual เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับกับภารกิจในอนาคต ว่าถ้าจะต้องมีการเชื่อมต่อ มีการมาพบกับยาน พบกับสถานีอวกาศ ที่จุดนัดพบในอวกาศลึกเนี่ยพวกเขาจะมีความสามารถในการเชื่อมต่อได้หรือไม่ โดยใช้ตัว ICPS เนี่ยครับเป็นเหมือนกับเป้าหมายในการฝึกซ้อมนั่นเอง ก่อนที่ในท้ายที่สุดครับตัวส่วนของ ICPS จะตกสู่ชั้นบรรยากาศโลกของเรา และถูกเผาไหม้ไปในท้ายที่สุด และเมื่อเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมแล้วนะครับนักบินอวกาศจะใช้เวลาที่เหลือในวงโคจรรอบที่2เนี่ยไปกับการตรวจสอบระบบต่างๆ ที่จำเป็นบนยาน ตั้งแต่ระบบยังชีพ ระบบการสื่อสาร การนำทางรูปแบบต่างๆ เนื่องจากด้วยระยะเวลาในการโคจรนานถึง 1 วันนะครับ และจะมีช่วงที่ยานเดินทางไปไกลโลกมากกว่าวงโคจรของดาวเทียมค้างฟ้านะฮะทำให้ทีมภารกิจบนโลกของเราเนี่ยสามารถตรวจดูความพร้อมของส่วนต่างๆ ได้ โดยที่ตัวยานไม่ต้องเดินทางไปถึงดวงจันทร์ และสามารถตรวจดูได้อย่างละเอียด เพื่อดูว่ามีส่วนไหนที่อาจมีความเสี่ยง ป้องกันเหตุที่ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักบินอวกาศได้นั่นเองนะครับ และเมื่อทุกอย่างผ่านเกณฑ์ความปลอดภัยแล้วเนี่ย เครื่องยนต์ของยานโอไรออนนะครับจะถูกจุดอีกครั้ง เพื่อทำ Translunar Injection การเดินเครื่องยนต์เป็นครั้งแรกในรอบมากกว่า 50 ปีนะครับ เพื่อเร่งความเร็วส่งยานที่ออกเดินทางจากวงโคจรรอบโลกของเรา มุ่งหน้าออกสู่ดวงจันทร์นั่นเอง ซึ่งการเดินทางสู่ดวงจันทร์ครั้งนี้นะครับนักบินอวกาศทั้ง 4 จะเดินทางผ่านวงโคจรแบบ Free Return Trajectory ที่ตัวยานเนี่ยจะเดินทางไปบินอ้อมด้านไกลของดวงจันทร์ และถูกเหวี่ยงกลับสู่โลกของเราอีกครั้ง โดยไม่จำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิงใด ๆ เลย และนั่นนะครับทำให้ภารกิจ Artemis 2 จะไม่มีความพยายามในการลงจอดบนพื้นผิว หรือแม้กระทั่งเข้าสู่วงโคจรรอบดวงจันทร์ด้วยซ้ำ โดยหลังจากที่ตัวยานเนี่ยทำ Translunar Injection ไปเป็นที่เรียบร้อย จะใช้เวลาประมาณ 4 วันนะครับ เพื่อเดินทางจากโลกของเราไปถึงดวงจันทร์ ที่จุดใกล้สุดรอบดวงจันทร์เนี่ยครับยานจะเฉียดใกล้ด้านไกลของดวงจันทร์จากระยะห่างประมาณ 10,000 กิโลเมตรจากพื้นผิว ซึ่งตรงนั้นเนี่ยนักบินอวกาศจะได้ฝึกซ้อมการถ่ายภาพการดูสถานที่จุดลงจอดต่างๆ แต่ไม่มีการเข้าสู่วงโคจรนะครับ เพราะภารกิจนี้เนี่ยจะใช้แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ในการเหวี่ยงยานนะครับเดินทางกลับสู่โลกของเรา ด้วยระยะเวลาประมาณ 4 วันด้วยกัน และในท้ายที่สุดเนี่ยนักบินอวกาศก็จะเดินทางกลับมาลงจอดบนโลกของเราอย่างปลอดภัย นอกมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเอง ตามรอยภารกิจตั้งแต่สมัยโครงการอพอลโลที่มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งนั่นทำให้ภารกิจ Artemis 2 เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับ 2 ภารกิจของโครงการอพอลโล เริ่มจาก apollo 8 นะครับ ที่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์เดินทางไปถึงดวงจันทร์ ความต่างในครั้งนี้นะครับ คือนักบินอวกาศจะเดินทางกลับโลกในทันที ไม่มีการเข้าสู่วงโคจร อย่างที่เคยเป็นมาในช่วงวันคริสต์มาสของปีคศ 1968 ซึ่งการเดินทางกลับโลกแบบ Free Return Trajectory เนี่ยจะคล้ายคลึงกับภารกิจ Apollo 13 นะครับ ที่เคยใช้ในช่วงปีคศ 1970 เพื่อเดินทางกลับสู่โลกของเราอย่างปลอดภัย หลังจากเกิดเหตุการณ์ถังออกซิเจนระเบิด ระหว่างการเดินทางไปดวงจันทร์นั่นเอง แม้ว่าในท้ายที่สุดครับภารกิจ Artemis 2 จะไม่มีการส่งมนุษย์ไปลงดวงจันทร์ จะไม่มีแม้แต่การเข้าสู่วงโคจรรอบดวงจันทร์ด้วยซ้ำแต่สิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นตลอดช่วงภารกิจนะครับ คือการฝึกซ้อมและตรวจสอบระบบต่างๆ ของตัวยานโอไรออนโดยละเอียดเลย ยกตัวอย่างนะครับ ก็ตั้งแต่ขั้นตอนการเดินทางไปจากโลก และการเดินทางกลับสู่โลกของเรา แผนการรับมือถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินรูปแบบต่างๆ เช่น การซ้อมป้องกันภัยจากเหตุพายุสุริยะ ระบบสื่อสารและการนำทางรูปแบบต่างๆ ที่อาจจำเป็นต้องใช้ในสถานการณ์ไม่คาดฝัน พูดง่ายๆเลยนะครับ Artemis 2 เปรียบเสมือนกับการซ้อมใหญ่ เพื่อเตรียมความพร้อมกับการลงดวงจันทร์ของ Artemis 3 นะครับ ภารกิจดังกล่าวจะเกิดขึ้นอย่างเร็วที่สุดในเดือนธันวาคม คศ 2025 ที่เราจะเห็นมนุษย์ 4 คนเดินทางกลับไปสู่ดวงจันทร์ พร้อมกับอย่างน้อย 2 คนนะครับ รวมถึงสุภาพสตรีคนแรก ที่จะลงเดินบนพื้นผิวของดวงจันทร์ บริเวณใกล้กับขั้วใต้ของดาว ซึ่งนอกจากความตื่นเต้นของการไปลงดวงจันทร์ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เรายังได้เห็นรากฐานของการเตรียมระบบต่างๆ ให้พร้อมกับการก่อสร้าง Lunar Gateway สถานีอวกาศในวงโคจรรอบดวงจันทร์ รวมถึงภารกิจที่จะมุ่งหน้าออกสู่ดาวอังคาร ในอนาคตข้างหน้าอีกด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าภารกิจ Artemis 2 เนี่ยไม่ใช่เรื่องภารกิจธรรมดาเท่านั้น นี่เป็นเพียงแค่ครั้งที่ 10 ในประวัติศาสตร์นะครับ ที่มนุษย์จะเดินทางออกจากวงโคจรรอบโลก มุ่งหน้าไปสู่ดวงจันทร์ และจะเป็นครั้งแรกในรอบมากกว่า 50 ปีนะครับ ที่จะมีภารกิจที่มีทั้งความท้าทาย และความสำคัญเช่นนี้เกิดขึ้น ลองนึกภาพดูครับกับการรับชมถ่ายทอดสดนักบินอวกาศที่ออกเดินทางไปดวงจันทร์ระยะทางที่ไกลมากกว่า 300,000 กิโลเมตร ด้วยสัญญาณไลฟ์สดที่คมชัดระดับ 4K รวมถึงภาพถ่ายบรรยากาศการเดินทาง จากกล้องดิจิตอลจากกล้องรูปแบบต่างๆ ที่มีความทันสมัย เทคโนโลยีต่างๆ ที่มีความล้ำสมัย ที่มีความล้ำยุคมากกว่าสมัยของโครงการอพอลโล เพราะว่าสิ่งนั้นนะครับกำลังจะเกิดขึ้นกับภารกิจ Artemis 2 ในเร็วๆนี้แล้วครับ ถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ในช่วงปลายปี 2024 เราจะได้รับชมการเดินทางกลับดวงจันทร์อีกครั้งของ NASA พร้อมกับมนุษย์คนที่ 25 ถึง 28 ที่จะได้เดินทางไปถึงดวงจันทร์ ซึ่งแน่นอนครับว่าในครั้งนั้นเราจะมีถ่ายทอดสดวินาทีประวัติศาสตร์ดังกล่าวผ่านทางช่อง KornKT ดังนั้นครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวอวกาศที่น่าสนใจอีกมากมาย ที่เราจะมาเล่าให้ฟังในครั้งถัดไปนะครับ ถ้าอยากฟังเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์บอกมากันได้เลยสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมมาถึงตอนนี้ ผม KornKT ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ